รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้อิงจะมาแนะนำเรื่องของโปรโมชั่นเด็ดโดนใจค่ะ ซึ่งไม่ได้จะมาแจกโปรโมชั่นใด ๆ เลยนะคะ แต่จะมาแนะนำวิธีการค้นหาโปรโมชั่นเด็ดโดนใจสำหรับคุณผู้ชมทุกๆ คนเลย คุณผู้ชมคะรู้จักโปรเช็คไหมคะ แน่ทำหน้างงกันใหญ่เลย ถ้ายังไม่รู้จักนะคะ วันนี้จะได้มารู้จักพร้อม ๆ กันค่ะ โปรเช็คก็คือระบบที่สำนักงานกสทช พัฒนาขึ้น เพื่อให้ผู้ใช้งานอย่างเราๆทุกคนนะคะ สามารถค้นหารายการส่งเสริมการขาย หรือว่าโปรโมชั่นของบริการโทรศัพท์มือถือ หรือบริการอินเทอร์เน็ตประจำบ้านนั่นเองค่ะ ก็คือครบทุกค่ายทุกยี่ห้อนะคะ รวมไว้ที่นี่ที่เดียวเลย ซึ่งมีความน่าเชื่อถือ เพราะว่ามาจากหน่วยงานของกสทช เองค่ะ รับรองในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไม่โดนหลอกแน่นอน สามารถใช้งานผ่านทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันค่ะ เราเนี่ยสามารถเลือกค้นหาได้ตามใจชอบเลยนะคะ เช่น คุณผู้ชมเนี่ยชอบโทรเยอะนะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตน้อยก็สามารถปรับเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ ข้อ 1 เข้าเว็บไซต์ procheck.nbtc.go.th ข้อ 2 ทำการลงทะเบียนค่ะ ด้วยการสมัครนะคะใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าอีเมลค่ะ ข้อที่ 3 เข้าสู่ระบบหรือล็อกอินได้เลยค่ะ ข้อ 4 หน้าหลักค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะสามารถค้นหาแพ็กเกจของโทรศัพท์มือถือ แล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านได้ด้วย ข้อที่ 5 กรอกรายละเอียดของเบอร์มือถือนะคะ ก็จะสามารถเช็คโปรโมชั่นมือถือได้ หรือกรอกรายละเอียดของอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ เราก็จะสามารถเช็คแพ็กเกจของอินเทอร์เน็ตบ้านได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 6 การค้นหา ซึ่งในส่วนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะสามารถค้นหาแพ็กเกจที่โดนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นของโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ และสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมชอบแบบไหนนะคะ อย่างเช่น ชอบโทรศัพท์มือถือที่ใช้เน็ตเยอะโทรน้อยเนี่ยก็สามารถเลือกได้ด้วย และที่สำคัญนะคะก็สามารถปรับนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้เหมาะสมเฉพาะบุคคลได้ด้วยค่ะ ข้อที่ 7 รายการโปรด ในส่วนนี้นะคะคุณผู้ชมที่ชอบโปรโมชั่นไหนเนี่ยเราก็จะกดดาวเอาไว้นะคะ แล้วเอามาเลือกทีหลังนะคะ เพื่อเปรียบเทียบว่าแพ็กเกจไหนโปรโมชั่นไหนที่เหมาะสมกับเราที่สุดค่ะ สามารถใช้งาน ProCheck ได้บนเว็บไซต์ procheck.nbtc.go.th และยังมีในรูปแบบของแอปพลิเคชันนะคะ สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Play Store ค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้โปรเช็คเช็คทุกโปรที่ขายอยู่ก่อนใช้งานเพื่อความคุ้มค่านะคะ และนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆ จากสำนักงานกสทช ที่เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ ส่วนท่านใดเนี่ยที่อยากทราบข้อมูลอื่นๆ หรือสงสัยในส่วนไหนเนี่ยก็สามารถกดดูที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงเก๋ารู้เก๋าบอก
สนับสนุนโดย เชอร์เซอรี่โฮมและเดอะซินิเซนเนอร์ซิ่งโฮมบอกรักผู้สูงวัยเชื่อใจให้เราดูแล
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องโรคกระดูกเสื่อมในผู้สูงอายุกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปขอคำแนะนำดีๆค่ะจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะว่าโรคนี้ค่ะจะมีวิธีการชะลอหรือจะทำให้ห่างไกลจากโรคนี้ได้อย่างไรบ้างซึ่งตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่กับนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติอายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชอร์เซอรี่โฮมค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคกระดูกเสื่อมอะค่ะนี่มันมีปัจจัยยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับต้องเท้าความก่อนว่าโรคปัญหาโรคกระดูกเสื่อมเนี่ยเป็น ยาดำยาขมสำหรับผู้สูงวัยหลายคนเลยเพราะว่ามันจะนำมาซึ่งความปวดความไม่สบาย
ค่ะ
การขยับร่างกายก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวถูกไหมครับซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอัตราการหกล้มหรือว่าอัตราการความไม่สบายตัวเนี่ยค่อนข้างสูงมากหลายเปอร์เซ็นต์ในสำหรับผู้สูงวัยในปัจจุบันนะครับยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยข้อของเราก็มีความเสื่อมไปตามอายุก่อนที่จะไปถึงปัจจัยเนี่ยอาจจะต้องเรียนก่อนว่ากระดูกและข้อเนี่ยมันประกอบด้วยสิ่งที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยอยู่หลายส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นตัวเนื้อกระดูกเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนนะครับมีน้ำในข้อมีกล้ามเนื้อที่อยู่ภายนอกล้อมรอบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงเรื่องภาวะข้อเข่าเสื่อมกระดูกเสื่อมหรือว่าข้อเสื่อมเนี่ยครับมันมีความหมายถึงภาพรวมทั้งหมดปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะกระดูกเสื่อมเนี่ยครับบางทีก็อาจจะต้องแตกแยกย่อยกันไปว่าตัวเนื้อกระดูกเองนะครับเนื้อกระดูกอ่อนรวมถึงภาวะที่เป็นจุดที่พยุงข้อเนี่ยมันมีความเสื่อมตามไปด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะครับปัจจัยที่พบบ่อยๆนะครับสำหรับผู้สูงอายุนี่ก็คือด้านเกี่ยวกับตัวมวลกระดูกเนี่ยที่มันมีปัญหานะครับที่อาจจะน้อยลงไปตาม
ค่ะ
กาลเวลานะครับอย่างผู้หญิงเวลาสมมติว่าหมดประจำเดือนทำไมครับ
อืม ค่ะ
ครับก็ไม่สามารถที่จะ คงรักษามวลกระดูกไว้ได้ก็จะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนกระดูกบางซึ่งพอมันมีการยุบตัวมันมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพกระดูกเนื้อหลักเนี่ยนะทำให้ตัวโครงสร้างของกระดูกและข้อเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงไปครับอันที่2 คือเวลาเราพูดถึง
อืม อืม
กระดูกอ่อนนะครับที่อยู่ ในข้อเองเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากสาเหตุใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวที่เยอะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องข้อเสื่อม
อืม
นะครับหรือว่ามีการบาดเจ็บต่อเนื่องกันหลายๆครั้งนะครับอย่างผู้สูงวัยเองบางคนเนี่ยก้มนะครับนั่งพับเพียบนานๆนะครับนั่งคุกเข่าบ่อยๆหรือว่ามีอุบัติเหตุต่อข้อเข่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยทั้งสิ้นที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องข้อเสื่อมได้นะครับรวมถึงผู้สูงวัยหลายคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อรอบข้อเนี่ยเกิดความอ่อนแอไม่สามารถที่จะพยุงข้อไว้ได้กระดูกมันมาชนกันบ่อยๆ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อื
เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่สามารถพยุงไว้ได้เนี่ยก็ทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องข้อเสื่อมตามมาในอนาคตได้นะครับเป็นต้น
ม ค่ะ อืมแล้วข้อกระดูกเสื่อมคุณหมอคะมันจะมีสัญญาณเตือนไหมคะหรือว่ามีอาการเบื้องต้นไหมคะว่าเนี่ยผู้สูงอายุที่บ้านเราเนี่ยกำลังเป็นโรคนี้แล้ว
นะครับ ครับ กลับมาเป็นโรคข้อเสื่อมถูกไหมครับจริงๆข้อเสื่อมเนี่ยเรามักจะนึกถึงตำแหน่งหลักๆน่าจะเป็นตำแหน่งข้อเข่าถูกไหมครับเพราะว่าเราจะพูดถึงกันบ่อยๆแล้วข้อเข่าเสื่อมมีปัญหาเรื่องนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ข้อเข่าเนี่ยมีความโก่งงอถูกไหมครับเดินก็จะได้ยินเสียง
อา อา
ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บใช่ไหมครับอยู่ในเข่าหรือว่าเวลาเรายืดเหยียดเนี่ยก็จะได้รู้สึกว่ามันมีความขัดมีความฝืดมีความหนืดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าบางทีเราลงน้ำหนักเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บ
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางทีเราสังเกตบางทีเอามือคลำนะครับอยู่ตรงหน้าเข่าเนี่ยได้ยินเสียงนะครับแต่ว่าได้สัมผัสแหละว่ามันมีการเสียดสีกันของกระดูกอ่อนรวมถึงอาจจะมีความรู้สึกร้อนๆนะครับเวลาเราเดินเยอะๆหรือว่าใช้งานเยอะๆจริงๆไอ้ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่พบกันบ่อยเพราะว่าเราจะสังเกตอาการได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้บอกเรียนมาตลอดนะครับว่าเดินก็จะเจ็บ
อืม ค่ะ อืม
ปวดมีอาการบวมนะครับมีอาการที่เดินเนี่ยรู้สึกว่าขาไม่เท่ากัน
อืม อ
นะครับเพราะว่าอย่างนี้อย่างตรงๆว่าบางคนอาจจะคิดว่าเข่ามันเสื่อมเนี่ยต้องเสื่อมไปพร้อมๆกัน
ืม ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางทีเรายืนนะครับหรือว่าเราเดินเนี่ยเราอาจจะลงน้ำหนักข้างใดข้างหนึ่งมากกว่าปกติ มันทำให้ข้อที่มันอาจจะใช้งานมากใช้งานเยอะนะครับอาจจะมีความโก่งมีความเบี้ยวมีความเสื่อมเนี่ยมากกว่าอีกข้างหนึ่งก็ได้
อืม อืม อ๋อ
นะครับอันนี้จะแล้วแต่ การทำงานการใช้นะครับสภาพข้อในแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมว่ามันมีข้ออื่นๆด้วยนะครับนอกจากข้อเข่าถูกไหมครับความจริงข้อเท้าก็เสื่อมได้นะครับข้อสะโพกก็เสื่อมได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อื ม
ข้อศอกข้อนิ้วข้อมือต่างๆนะครับเสื่อมได้ทั้งสิ้นรวมถึงกระดูกต้นคอกระดูกสันหลังด้วย
อื้อฮือ โอ้โฮ
นะครับจริงๆอาการนำก็จะเป็นไปตามนะครับตำแหน่งของข้อที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นข้อนิ้วทำไมฮะ
ค่ะ
เวลาจับเวลาเราทำกิจวัตรประจำวันนะครับบางคนเป็นอาชีพเป็นแม่บ้านนะครับแม่บ้านที่ต้องถือเป็นอาชีพนะเพราะว่าต้องทำงานทั้งวันนะครับบางทีต้องซักผ้าใช่ไหมครับต้องสับอาหารสับเป็ดสับไก่พวกนี้ครับเวลาจะต้องกำไอ้ตัวมีดนะครับแรงๆหรือว่ามั่นคงเนี่ยบางทีเกิดอาการปวดได้นะครับหรือว่าเกิดอาการเวลาเรากำไปแล้วเนี่ยเหยียดทำไมฮะ
อืม ค่ะ ทั้งตลอดค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เหยียดได้ไม่สุดหรือว่าเหยียดแล้วมีอาการเจ็บนะครับรวมถึงอาจจะมีความบิดเบี้ยว
เหยียด ไม่สุด ค่ะ อ
นะครับของข้อมีการปวดโปนของตำแหน่งข้อเนี่ยอันนี้ก็อาจจะนำไปสู่การที่จะวินิจฉัยว่ามีปัญหาเรื่องข้อนิ้วมือเสื่อม
ืม ค่ะ อืม
นะครับซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่พบบ่อยสำหรับผู้สูงวัยที่ยังทำงานอยู่นะครับหรือว่าทำงานมาเป็นระยะเวลานานมากๆเป็นต้น
ค่ะ ค่ะแล้วแบบนี้ค่ะอาหารที่เรารับประทานเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของกระดูกอะไรอย่างงี้ไหมคะคุณหมอ
ใช่จริงๆเนี่ยก็ต้องมองว่าปัญหานะครับหรือว่าปัจจัยที่ทำให้กระดูกเสื่อมเนี่ยครับมันก็เกิดจากหนึ่งก็คือเกี่ยวกับด้านนะครับอายุที่มากขึ้นถูกไหมครับเวลาที่เราการเปลี่ยนแปลงอย่างผู้หญิงเนี่ยมีอาการเปลี่ยนแปลงทางด้านฮอร์โมนเพศนะครับเราหมดประจำเดือนแล้วนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับบางทีเราไม่ได้กินสะสมแคลเซียมนะครับเราไม่ได้กินสะสมด้านเกี่ยวกับการรักษามวลกระดูกมาตั้งแต่วัยนะครับวัยรุ่นนะครับ
อื ม ค่ะ
จริงจะว่าไปหลายคนเนี่ยจะมาบอกว่าจะหาโดบนะครับของช่วงเวลาที่เราหมดประจำเดือนไปแล้วบอกว่าถามคุณหมอว่าทานอะไรดีนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
ผมว่าตอนนี้อาจจะไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ใช่อาจจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่วัยสาวนะครับหรือว่าอาจจะเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยต้องรีบเตรียมความพร้อมร่างกายของสุภาพสตรีเลยนะครับว่าการทานรับประทานอาหาร5หมู่ทานแคลเซียมเยอะๆนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทานนมเยอะๆนะครับรวมถึงอาจจะต้องออกกำลังกายนะครับเมื่อกี้เสริมจากอาหารนะอาจจะต้องออกกำลังกายเพื่อจะให้เราเนี่ยได้มีการนะครับเพิ่มมวลกระดูกให้ได้มากที่สุดเป็นต้นทุนทางด้านสุขภาพนะครับอาหารก็ต้องกินแหละนะครับในแง่ของวิตามินนะครับแคลเซียมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
ไปออกแดดรับแสงแดดให้มีวิตามินดีเพื่อเสริมสร้างมวลกระดูกขึ้นมานะครับและนอกจากนั้นเองอาหารที่อาจจะช่วยนะครับในแง่ของการนะเพิ่มแคลเซียมในร่างกายตามธรรมชาตินอกจากนมแล้วเนี่ยก็จะมีพวก
ค่ะ อืม
ปลาที่ทานทั้งกระดูกนะครับอันนี้ได้เคยได้ยินเป็นปลาตัวเล็กๆถูกไหมครับเวลาเราทานกับข้าวต้มทานกับแกล้มนะครับนอกจากนี้จะมีพวกผักใบเขียวที่มีแคลเซียมสูงๆนะครับแล้วก็รวมถึงนมที่มันแปรรูปก็ได้นะครับแล้วแต่ความ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องการนะครับบางคนก็ชอบทานโยเกิร์ตบางคนก็ชอบทานนมสดนะครับหรือว่านมแปรรูปอื่นๆเนี่ยก็สามารถจะช่วยได้นะครับเป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะคุณหมอคะแล้วคนที่เป็นโรคกระดูกเสื่อมแล้วอะค่ะ
นะครับ ครับ
สามารถออกกำลังกายได้ไหมคะ
ถ้าเกิดผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมมากๆแล้วนะครับหรือว่าข้อเสื่อมมากๆแล้วเนี่ยก็อาจจะแนะนำวิธีนะครับการออกกำลังกายที่เบาๆเช่นเดียวกันแต่ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปเป็นขั้นบันไดนะครับ
อา อืม ค่ะ
บางคนน้ำหนักตัวเยอะมากๆนะครับอาจจะคำนวณจากค่า BMI ก็ได้นะครับถ้ามากจนเกินไปหรือว่าคุยกับคุณหมอแล้วเนี่ยว่าถ้าเกิดจะไปเดินก็คงจะลำบากเหมือนกันอาจจะต้องแกว่งแขนนะครับลดอาหารเพื่อให้น้ำหนักเองเนี่ยลดลงก่อน
ค่ะ อืม
นะครับโดยเฉลี่ยประมาณสัก
ค่ะ
10% 15% แล้วก็สามารถที่จะไปออกกำลังกายตามปกติได้หรือว่าจะหาตัวช่วยนะครับเช่นธาราบำบัดที่จะมาเป็นตัวที่จะนะครับช่วยในช่วงแรกๆของการออกกำลังกายท่านที่มีปัญหาเรื่องข้อหนักๆนะครับมีปัญหาน้ำหนักตัวเยอะแต่อยากออกกำลังกายเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสริมได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม อืมนี่ค่ะได้ยินคุณหมอพูดถึงคำว่าธาราบำบัด
ครับ
กิจกรรมนี้เป็นยังไงคะคุณหมอ
ธาราบำบัดเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ใช้น้ำนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในแง่ของการบำบัดรักษาหรือว่าฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายนะครับจริงๆน้ำเนี่ยเป็นตัวที่ต้องมองว่าเป็นตัวพยุงแรงนะครับพยุงแรงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อข้อ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ต่อกล้ามเนื้อนะครับบางคนที่
อืม
20 ปีไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยบางทีมาออกกำลังกายช่วงแรกๆเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าโอ้โหมันปวดมัน
อืม ค่ะ ปวดอืมค่ะ
เมื่อยล้ามันทำไมครับมันรู้สึกว่าไม่สบายตัวไปหมดเรามาเริ่มที่ธาราบำบัดนะครับก็อาจจะดูว่าท่านสามารถที่จะนะครับบอกความต้องการได้นะครับท่านไม่มีโรคผิวหนังรุนแรงนะครับหรือว่าท่านไม่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระที่ผิดปกติเนี่ยสามารถที่จะลงน้ำได้แล้วนะครับแล้วก็ทางนักกายภาพบำบัดที่มีความเฉพาะทางด้านการใช้ธาราบำบัดช่วยเนี่ยก็จะมาดีไซน์โปรแกรมให้นะครับท่านไหนที่มีน้ำหนักเยอะอาจจะใช้ธาราบำบัดช่วยก่อนนะครับเพื่อให้ออกกำลังกายได้เตรียมความพร้อมร่างกายหลอดเลือดนะครับกล้ามเนื้อนะครับรวมถึงช่วยลดน้ำหนักก่อน
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเองก็สามารถปรับโปรแกรมให้ได้ตามความเหมาะสม
อืม ค่ะ
จริงๆน้ำเนี่ยสามารถที่จะลงทุกวันก็ได้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะประมาณสัก3วันต่ออาทิตย์เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้
ค่ะ
เริ่มการออกกำลังกายได้อย่างมีหลักการแล้วก็ช่วยลดนะครับความแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นต่อข้อได้นะครับ
อืมค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอนะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูรายการอยู่ตอนนี้นะคะว่า
ครับ ครับ
ดูแลรักษาสุขภาพอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคกระดูกเสื่อมค่ะ
จริงๆหมอต้องเรียนว่า น้ำหนักตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราต้องมองว่าข้อเราเนี่ยเกิดมาตั้งแต่เด็กถูกไหมใช้งานมันมาตั้งหลายสิบปีเนี่ยนะครับน้ำหนักเป็นปัจจัยหนึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
factor หนึ่งที่ทำให้ข้อเสื่อมเร็วก่อนวัยอันควรนะครับอันที่สองคืออาจจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงท่าที่ทำให้ข้อของเราเนี่ยบาดเจ็บ
อืม อื
นะครับอย่างผู้สูงวัยเองอย่างบางคนชอบพับเพียบใช่ไหมสวดมนต์ไหว้พระนั่งคุกเข่านะครับหรือว่านั่งยองๆเนี่ยอันนี้อาจจะต้องขอให้เลี่ยงเพราะมันเป็นท่าที่บาดเจ็บต่อข้อได้ค่อนข้างง่าย
ม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านมีปัญหาเรื่องข้อจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วข้อมือข้อเข่าเนี่ยนะครับหมอเรียนตรงๆว่าไม่อยากให้รักษาหรือว่ารับประทานยาเองโดยที่ไม่ได้อยู่ในความควบคุมของแพทย์เพราะว่าบางทีเราไปหายาทานถูกไหมครับแล้วเราไปซื้อยา
อืม ค่ะ
ตามร้านหรือว่าตาม
อืม
เคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยแล้วบางทีเราได้ยาที่ไม่ตรงกับโรคเรานะครับแต่ว่ากัดกระเพาะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องหัวใจและหลอดเลือดมีปัญหาเรื่องไตขึ้นมาเนี่ยก็ไม่คุ้มกันนะครับก็อยากให้เรียนว่าปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเกิดได้กับทุกคนเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าอยากให้อยู่ในความดูแลของคุณหมอนิดหนึ่งนะครับและอาจจะใช้ตัวช่วยในแง่ของการที่จะเริ่มออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งอรุณสันติอายุรแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุและศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเชอร์เซอรี่โฮมมากๆเลยนะคะที่มาร่วมให้คำแนะนำในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ช่วงเก๋าอินเทรนด์
เก๋าอินเทนวันนี้จะชวนวัยเก๋าออกมาเที่ยวเมืองไทยกันที่หนองบัวลำพู จังหวัดทางภาคอีสานตอนบน ซึ่งตั้งอยู่บนที่ราบสูงระหว่างหุบเขา เป็นจังหวัดที่แยกตัวมาจากอุดรธานีเมื่อ 28 ปีที่แล้ว ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของหนองบัวลำพู อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก วันนี้เก๋าอินเทนจะอาสาพาวัยเก๋าไปรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวของหนองบัวลำพูกันครับ เมื่อมาถึงหนองบัวลำพูไม่ควรพลาดที่จะแวะวัดมหาชัย เพื่อไหว้ขอพรพระบาง พระพุทธรูปเก่าแก่อายุมากกว่า 200 ปี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองของชาวหนองบัวลำพู พระบางเป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมีสององค์คู่กัน ลักษณะเหมือนกันทั้งสององค์ ประดิษฐานอยู่ในหอพระบาง ที่ยึดหลักการออกแบบให้เป็นสถาปัตยกรรมล้านช้าง ลักษณะคล้ายกับหอพระบางที่เมืองหลวงพระบางประเทศลาว นอกจากนี้ภายในวัดมหาชัยยังมีหอไตร100 ปีสำหรับเก็บรักษาตำราใบลานพระไตรปิฎกเป็นหอไตรไม้สร้างอยู่กลางน้ำตามแบบภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อไม่ให้ปลวกทำลาย อีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวหนองบัวลำพูก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดศรีคูณเมือง บ่อน้ำคู่บ้านคู่เมือง เวลามีพระราชพิธีและพิธีสำคัญ จะนำน้ำจากบ่อน้ำแห่งนี้ไปใช้ ซึ่งที่ผ่านมาทางจังหวัดได้นำน้ำไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2555 ถ้าพูดถึงเรื่องของอาหาร แนะนำวัยเก๋าให้มาริมรสความแซ่บราคาไม่แพงกันที่ร้านส้มตำบุญรอด ร้านชื่อดังในตัวเมืองหนองบัวลำพู ต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านค่อนข้างใหญ่ แต่บริการรวดเร็วทันใจ เมนูอาหารมีให้เลือกมากมาย ตั้งแต่อาหารอีสานมีสารพัดตำให้เลือกกัน รสชาติก็เผ็ดจัดจ้านออกไปทางหวานนิดๆนัวปลาร้ากำลังดี ส่วนไก่ย่างก็ย่างได้พอดี สุกเนื้อแน่น หนังแห้งกรอบ และปลานิลเผาตัวใหญ่เสริมในสไตล์เมี่ยง พร้อมผักสดนานาชนิด หนองบัวลำพูยังมีที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ รอให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัส และอย่าลืมสวมหน้ากาก ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างตามมาตรการป้องกันโควิด ในระหว่างท่องเที่ยวกันด้วยนะครับ